จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้นะอุ๋ยก็พามาทำราดหน้าอีกแล้วค่ะ แล้วอุ๋ยบอกเลยนะว่าสูตรนี้กว่าอุ๋ยจะได้มาอุ๋ยตื้อแล้วตื้ออีก ว่าอุ๋ยขอสูตรเพื่อจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกในห้องของอุ๋ยนะคะ เขาก็ตกลงค่ะ ให้อุ๋ยสามารถเผยสูตรนี้ได้เลยค่ะ วันนี้อุ๋ยก็จะปรับสูตรให้มันเล็กลงนะ แต่อุ๋ยบอกเลยนะว่าระหว่างการทำสูตรที่ปริมาณเยอะๆ กับสูตรที่ปริมาณน้อยอะความเข้มข้นหรือความอร่อยอาจจะลดลงเล็กน้อย หรือใกล้เคียงนะ หรืออาจจะเหมือนเลยก็ได้นะ มันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะอุ๋ยจะมาทำแป้งหมักราดหน้า แล้วก็ซอสเต้าเจี้ยวค่ะ ทำไมอุ๋ยถึงต้องแบ่งเป็น2คลิป เพราะมันค่อนข้างที่จะยาวนะ เพื่อเป็นการไม่น่าเบื่อค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าค่ะ เราจะมีสูตรหมักหมูค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวสัดส่วนนะอุ๋ยจะแปะไว้ใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ เรามาเคี่ยวซอสกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ใช้นะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ปริมาณนะ 100 กรัมค่ะ ปริมาณที่อุ๋ยให้ไปวันนี้นะ อุ๋ยจะใช้เครื่องชั่งค่ะ เราจะได้ไม่คลาดเคลื่อนค่ะสำหรับใครไม่มีเครื่องชั่งนะ มันจะยุ่งยากหน่อยในกรณีที่เราต้องการใช้แป้งค่ะ เวลาตักมันจะไม่เท่ากันนะ อุ๋ยเลยคิดว่าถ้าเราใช้เป็นเครื่องชั่งค่ะ มันจะได้สัดส่วนที่แน่นอนกว่านะ อย่างกรณีที่เป็นน้ำอ่ะ เราใช้ช้อนตักได้ มันก็อาจจะคลาดเคลื่อนแค่เล็กน้อยค่ะ น้ำตาลปี๊บคลาดเคลื่อนมากเลยละค่ะ ถ้าเราใช้ช้อนนะ อุ๋ยก็เลยให้ใช้เป็นเครื่องชั่งนะ ส่วนสัดส่วนนะ และปริมาณค่ะ อุ๋ยจะแปะไว้ใต้คลิปค่ะ เสร็จแล้วนะ แล้วเราก็นำขึ้นตั้งเตาเลยค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ ให้น้ำตาลมะพร้าวนะ วันนี้นะอุ๋ยให้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพราะเขาจะให้ความหวานที่กลมกล่อมแล้วไม่หวานแหลมนะ แล้วจะทำให้ซอสของเราเหนียวข้นด้วยค่ะ ถ้าหลายๆคนบอกว่าถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวสามารถใช้เป็นน้ำตาลปี๊บได้ไหมได้นะ แต่ให้ลดปริมาณของ น้ำตาลปี๊บลงค่ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บก็จะให้ความหวานที่แหลมกว่าน้ำตาลมะพร้าวนะ ส่วนถามว่าใช้น้ำตาลทรายได้ไหมบอกเลยค่ะ ไม่ได้ สูตรนี้ใช้น้ำตาลทรายไม่ได้เลยค่ะ เราเคี่ยวนะ จนกว่าน้ำตาลละลาย หลังจากละลายแล้วนะ เราตั้งไว้ให้เดือด แล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ พักไว้ให้เย็น ช่วงที่เรารอค่ะ ให้ ซอสเย็นนะ เรามาทำส่วนของซอสเต้าเจี้ยวค่ะ ส่วนของเต้าเจี้ยวนะ ให้ใช้เป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมไทยนะ ล้างค่ะ ให้เรียบร้อยเลยนะ อุ๋ยจะไม่ปอกเปลือกนะ และนำไปตำหรือนำไปปั่นค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานำไปตำหรือนำไปปั่นได้เลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ หรือน้ำมันดอกทานตะวันได้เลยนะ น้ำมันสำหรับผัดค่ะ ประมาณนะ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะผมก็จะใช้ช้อนตัวนี้นะ ประมาณ 5 ช้อนค่ะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเต้าเจี้ยวนะ อุ๋ยก็จะใช้เป็นเต้าเจี้ยว สูตร1ตัวนี้นะ ถามว่าสามารถใช้เป็นตัวอื่นได้ไหมได้เลยนะ ใครมีแบบไหนใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาทำขายเขาก็จะใช้แบบที่มันค่อนข้างที่สะดวกค่ะ เขาจะไม่เป็นเม็ดนะตัวเนี้ย เม็ดเขาจะน้อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เขาเหมือนเขาบดมาแล้วค่ะ นี่ค่ะอุ๋ยก็ใช้เป็นเต้าเจี้ยวสูตร1นะตัวนี้ค่ะ เราต้องผัดจนกว่ากระเทียมของเรานะ เป็นสีเหลืองและหอมค่ะ หรือเหมือนเราเจียวกระเทียมค่ะ ให้ความเหลือง 80% ค่ะ ด้วยไฟกลางนะคะ ความเหลืองได้ประมาณ 80% แล้วนะ ให้เพื่อนใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยค่ะ แล้วให้เราผัดค่ะ ผัดนานเท่าไหร่ สังเกตง่ายๆค่ะ เมื่อมีกลิ่นหอมของเต้าเจี้ยวค่ะ หรือสีเขาออกเริ่มออกเป็นสี น้ำตาลเข้มนะ ค่ะ เมื่อมีกลิ่นหอมแล้วนะ บอกหอมมากเลยค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ ให้เราปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ เต้าเจี้ยวผัดแบบนี้แล้วนะ อุ๋ยก็จะใช้คำว่าซอสเต้าเจี้ยวดีกว่าเนาะ เราจะได้ เข้าใจกันง่ายๆนะ แบบนี้ค่ะ หลังจากเราพักจนเย็นแล้วนะ เราก็หากระปุกใส่ไว้เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ข้างนอกได้1เดือนเลยค่ะ ไม่ต้องแช่เย็นนะ นี่เลยค่ะ จะเป็นหัวใจหลักของราดหน้าสูตรนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราพักจนเย็นแล้วนะ เราสามารถใส่แป้งแล้วคนอย่างนี้ได้เลยนะ แต่วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะเทเพื่อที่จะให้เห็นชัดขึ้นนะ เทซอสที่เรา ต้มไว้สักครู่นะ ต้องพักให้เย็นก่อนเท่านั้นนะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่แป้งเท้าค่ะ เราจะใส่แป้งเท้าก่อนค่ะ เพราะแป้งเท้าเนี่ยจะคนยากนะ พอแป้งเท้าเนี่ยเขาจะเป็นเม็ด เวลาคนค่ะ ค่อนข้างที่จะคนยากนะ ให้เราใส่แป้งเท้าลงไปคนก่อนเลยค่ะ เขาจะเป็นเม็ดๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ สังเกตดูนะเนี่ยคนมาจนไม่มีเม็ดแป้งแล้วนะ ต้องให้ไม่มีเม็ดแป้งนะ คนยากนิดนึงค่ะ หลังจากที่เราคนจนเขาไม่มีเม็ดแป้งแล้วนะ เราก็ใส่แป้งมันลงไปค่ะ และตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ให้ค่อยๆใส่นะซีอิ๊วขาวค่ะ ไม่อย่างนั้นค่ะ มันจะคนยากนะ ส่วนซีอิ๊วขาวนะเดี๋ยวเอาให้ดูนะว่าอุ๋ยใช้ซีอิ๊วขาวตัวไหนนะ ส่วนซอสฝาเขียวก็ซอสปรุงรสฝาเขียวทั่วไปเลยค่ะที่เราเห็นนะ นี่ค่ะ ให้เราค่อยๆใส่นะเราจะได้คนง่ายค่ะ นี่ค่ะให้เราค่อยๆใส่นะ ค่อยๆเติมค่ะ ค่อยๆนวดไปค่ะให้ได้ประมาณนี้เลยนะ นี่ เวลาค่ะ เรายืดนะมันจะต้องให้ยืดได้แบบนี้ค่ะ อย่าให้ขาดนะถ้าเกิดแป้งเราผสมแล้วเขายังขาดอยู่ค่ะยังใช้ไม่ได้นะ นี่ค่ะ สามารถไว้ข้างนอกแบบนี้ค่ะไม่ต้องแช่เย็นนะได้1 เดือนเลยค่ะไม่เสียนะแต่เราอย่าให้โดนน้ำค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับสูตรแป้งหมักของอุ๋ยค่ะ นี่เลยนะหัวใจหลักของราดหน้าค่ะนี่เลย ให้ได้แบบนี้เลยนะแล้วก็ เต้าเจี้ยวผัดกระเทียมค่ะหัวใจหลักของราดหน้าสูตรนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาหมักหมูราดหน้าพร้อมกับการตีแป้งราดหน้ากันค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อความอร่อยให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ